ไม่รวยจริงทำไม่ได้ค่ะ เปิดห้องครัวใหม่ที่บ้านของจุ๋ยมีสิ่งนี้ด้วยค่ะ วันนี้เราจะพาท่านมาชมเรื่องราวของนักแสดงสาวสวย ซึ่งทางทีมงานเปิดบ้าน เปิดห้องครัวบ้านใหม่ของสาวจุ๋ย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะมีสิ่งนี้ด้วย ก็แน่นอนเลยแหละค่ะว่าพวกเรานั้นต้องมีเงินเก็บและมีเงินมากมายอย่างแน่นอนถ้าอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งหลายคนนั้นอาจจะได้เห็นบ้านกันมานานแล้วแต่วันนี้เรานั้นไม่ได้พาทุกคนมาชมบ้าน เราจะพาทุกคนมาชมห้องครัวที่เพิ่งสร้างเสร็จภายในบ้านของเธอต่างหากล่ะค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเรามาชมกันเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าห้องครัวนั้นใหญ่มากๆ อยู่ภายใต้บ้าน แถมยังมีของสวยๆ แต่ที่เด่นสุดก็คือสิ่งนี้นั่นเองค่ะ ตู้เย็นที่มีความสุดยอดเพราะสามารถทำอะไรก็ได้ให้เหมือนสมาร์ทโฟนค่ะ